อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ซุ้มก็จะ แบนๆหน่อยนะครับเพราะว่าพระนี้ มีการใช้มาบ้างนะครับแต่ก็ ยังพอเห็นนะครับยังพอเห็นรูปร่างนะครับ ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะฮะขอบซุ้มก็จะแบนๆลากลงไปนะครับ เนี่ย ขอบซุ้มนี่แบนๆนะฮะด้านบนนี่ บางส่วนจะหายไปนะครับแบนแล้วก็หน้าอก จะแบนนะครับ ฐานล่างก็ค่อนข้างจะแบนนะฮะ แบน เนี่ยจะออกแบนๆหน่อยนะครับนี่นะฮะ จะแบนนะครับ แต่ก็เห็นมวลสารขึ้นชัดเจนนะครับ มวลสารนี่ขึ้นค่อนข้างชัดเจน นะ มวลสารนี่ก็ตามขอบนะครับตาม ตรงใบหน้านะครับใบหน้าก็จะเห็นเป็นเม็ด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 เลยนะครับ นี่ฮะเนื้อจะออกขาวอมเหลืองนะ วันนะเป็นขาวอมเหลืองนะครับ นี่นะครับ วันนะเป็นขาวอมเหลือง ส่วนด้านหลังก็ เห็นมวลสารขึ้นนะครับเนี่ย มวลสารจะขึ้นเป็นเม็ดๆนะฮะ วัดระฆังจะแก่มวลสารนะครับจะมีมวลสารค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่นะครับก็เนื้อก็จะมีการปิ นะมีการปิแตกๆหน่อยนะครับเนี่ย มีการเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนะครับ ตามอายุพระนะฮะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนี่ย เนื้อออกหนึกนุ่มนะ นี่นะครับเนื้อก็ จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อหนึกนุ่มแล้วก็ มีมวลสารที่เห็นนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ลงกล้องนะฮะ อันนี้แค่กล้องโทรศัพท์นะครับ เนี่ยขอบข้างนะฮะ ขอบข้างก็จะ เป็นรอยตัดนะครับเนี่ย จะเห็นรอยตัดนะฮะ รอยตัดด้านขอบ เนี่ยเป็นรอยคูดนะฮะเป็นรอยคูดเลยนะครับ ขอบข้าง เห็นชัดเจนนะครับขอบข้าง แล้วก็ลองมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีรอยตัดนะครับรอยตัดแล้วก็ เป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะ เป็นหลุมเป็นบ่อ พระมีน้ำหนักนะครับ พระมีน้ำหนัก นุ่งหน่วงมือนะฮะ พระค่อนข้างหน่วงมือ ครับส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนก็มีรอยตัดนะครับเนี่ย ด้านบนก็จะเป็นรอยตัด นี่นะฮะก็จะเห็นเนื้อนะครับ เนื้อก็จะเป็นมวลๆเลยนะฮะ เนื้อนี่ก็จะเป็นก้อนๆก้อนๆเลยนะครับ เนื้อเป็นก้อนๆก้อนๆเลย นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างใต้ฐานพระ ก็มีรอยตัดนะฮะรอยตัด ก็จะพอเห็นนะครับเป็น รอยคูดนะครับ เป็นรอยคูดๆเลยนะครับ ขยายนะ จะขยาย อันนี้นะครับเนื้อ ด้านล่างนะครับ นะฮะ ด้านล่าง อันนี้ด้านบนนะครับด้านบน เนื้อเหมือนแบบ คล้ายๆเนื้อก้นครกนะฮะ เนื้อเหมือนเนื้อกระยาศาสตร์ ประมาณเนื้อก้นครกนะครับ นี่นะ เนื้อเป็นแบบเนื้อก้นครกเลยนะ ก็จะเห็นมวลสารนะครับ เห็นมวลสาร นะครับเนื้ออยู่ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยเป็นเม็ดๆนี้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้า ซุ้มก็จะ นี่นะเส้นซุ้มนะครับก็จะ โยไปนะครับโย แล้วก็มาชิดทางนี้นะครับ อันนี้จะห่างจาก ขอบหน่อยครับตัดไม่ชิดนะครับอันนี้จะตัดไม่ชิด จะเป็นพระตัดไม่ชิดนะครับ นี่นะครับเนื้อนะฮะ นี่นะเนื้อพระนะ เนื้อพระก็จะเห็นชัดเจนนะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็มีเม็ดกล้วยเม็ด เนื้อเม็ด เนี่ยเป็นเม็ดๆเนี่ยที่ฝังอยู่ในเนื้อนี่ครับที่ผุนะฮะ เนี่ย แล้วก็มีเศษไม้นะครับมีเศษไม้ มีเศษไม้มีพวก อิฐแดงนะครับเป็นพระกำแพงอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีส่วนผสมผงต่างๆนะครับ ที่ใส่ลงไปในเนื้อพระนี่นะครับ นะครับ เนี่ยเราจะเห็นอิฐแดงนะครับแดงๆนะฮะ เนื้อก็จะเป็น ตามภาพที่เห็นนะครับ นี่นะตามภาพที่เห็นเลย เนื้อก็ประมาณนี้นะครับเนื้อ ช่วงแถว หัวนี่ก็จะเห็นมวลสารนะครับ เป็นเม็ดต่างๆเนี่ยเยอะเลยนะเนี่ย ช่วงนี้นะครับ ก็ได้เห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ